อะ
อยู่ดีๆก็ไม่ชอบเนาะบางทีนะ หาเนี่ยลำบากใครจะของ
ความสำเร็จต้องเป็นมาที่กับเอกอาจจะเป็นป้องเกียงอ่ะเอฟคิดอยู่
เบาๆเบาๆอย่าเร็วอย่าเร็วอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบใช่
มันเริ่มเละแล้วนะ ทุเรียนมันเริ่มเบะออกแล้ว
หายใจเข้าต้องให้ มันเริ่มอยู่ตีนหรือเปล่า เมื่อกี้เกิดเป็นอย่างเจ็บหรือว่าอย่างคือลง
มันจะเตะจากกันหรือไง
โอเคถ้างั้นก็รีบๆเลยมันจะหมดเวลาแล้ว <laughs> ใช่ไหม
มาจากตีนนะพี่มาจากตีนเบาๆมันเลื่อนเหรอ
เปลี่ยนขาแล้วบัดนี้
โต๊ะมันไม่โต๊ะมันสั่นด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหม โอเคได้ยัง
มันไหลปะ ตีมันไหลมันไม่รู้ก็บอกมันขึ้นอยู่ตรงฟืนเลย นะ เมื่อปัญญายี่ดี
ถ่ายตรงนั้นไหมล่ะ
ก็เหมือนจะได้แล้วนะ
จะได้แล้วเมื่อกี้น่ะอีกนิดนึง
เออมันจะได้แล้ว
ฟังไหน
ฝั่งเอาฝั่งที่ตัวเองมั่นใจเลย
หรือเอาคลิปหนึ่งที่อยู่พื้นไหมไม่ต้องอยู่บนโต๊ะ
ไม่มันความสูง
หรือเป็นเพราะเราประมาทอยู่ว่าอยู่บนโต๊ะหรือเปล่า
พับด้วยโต๊ะมันไม่ได้แข็งแรงโต๊ะมันไม่ได้
ใช่
อะไรขนาดนั้น
อย่างน้อยๆอยู่พื้นเขาลงเพราะแค่หงายหลังเด้แต่อันนี้เราตกเก้าอี้แล้วนี่
เอาเราไปสิลองดูสิมา ตรงไหน
ย้ายที่แล้วนะ
มีมันหนึ่งอันนี้เป็นกวาอยู่อันตัวเดียวอีกแล้ว
ย้ายรอบที่สาม
เว้ย
สรุปเป็นคลิปเบื้องหลังที่เห็นบ่ได้ ไม่ต้องเอาแก้วไวน์ไหม
เอาน้ำมาเอาน้ำมาให้หน่อยเหยียบไปเลยดีกว่าไม่ต้องเงือกเสียกันแล้ว
ก็ยังไม่สำเร็จนะครับผม
ไปเลย
ล่าสุดมันจะหงายไหม
เอาแก้วไวน์ไหมซะ
ถือไว้ก่อน
เอา อยู่ทั้งทุเรียนมาได้ก่อน
อยู่สิเดียวไม่รอดก่อนดิ
มันต้องฝึกไง
ตา
อันนี้ฝึกไว้มันฝึกน้องพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่
แต่
เห็นบอลเห็นตัวชูบอ
ทุเรียน
ไม่เห็นไม่เห็น
เอาก่อน AI ลบได้
อ๋อมันเจ็บ
มันทิ้งตูดนี่ ทำไงลองครับ คลิปแค่เท่าไหร่กี่ดีเอง
เอาสัก15 วิเนาะใช่
ดึงเหมือนเราถ่ายคลิปปกตินี่แหละ แต่พยายามนิ่งนะนิ่งแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนียน
เมื่อกี้มันเป็นแบบพยายามเกิน
เขาสั่นเกินไป
บายก็ไม่ต้องจิบก็ได้มันก็ถือแบบมองฟ้ามองเหวไปไม่ต้องไปจิบ
คือเอาใช่คือเอา
มันคือเป็นโซเชียลแบบนี้ ก็คือที่คิดไปแล้ว
ไม่หลับ
จะสามารถที
จ้า
ลง มาเลยเอาเร็วเลยเลยเลย
ใกล้ได้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวนะเอาไปนะหมายถึงว่าดึงแค่บอสออกนอกนั้นอยู่ครบเหมือนเดิมถูกต้องไหมครับ
ลำบากไหม
ลำบากเรื่องเฮ็ดอย่างดอก แต่ว่าเขาพากันเฮ็ดอนานี่ ห้ามตกแถวปะ ตกทุเรียน
แต่ถ้าเกิดเพลงบอสหายไปเอาก็คือเราจะไม่เติมเพลงใหม่ได้ไหมเพราะเราทำซาวไว้ถูกไหมครับ
เริ่มเยอะแล้ว
เริ่มเย่แล้วพี่ดี
ไม่ วางมือให้มันได้ก่อนวางมือให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยถือแก้วไวน์นะ เยอะ มันก็จะเอ็นลม ข้อตรงหน้าตรงไว้หน้าตรงไว้
ต้องเอ็นมาฝั่งนี้
หน้าตรงไว้หน้าตรงไว้หลังตรงไว้หน้าตรงไว้
เปลี่ยนส่ง
พยายามมาเพิ่มหนึ่งไม่เห็นกัน
เปลี่ยนย้ำส่ง ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ ได้
เป็นดีฟู่เนาะ ปล่อยสิมันดันมาออกไปสิมันดันมันไป
หลังตรงหลังตรงหน้าตรงหน้าตรงหลังตรงหลังตรง
แต่ว่าข้างล่างมันไม่นิ่งนะ